นี่ครับ วันนี้เราจะมากินนมแลคตาซอยรสช็อกโกแลตนะครับ ดูซิว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงครับ นั้นเรามาลองกินกันเลยนะครับ อร่อยมากครับ อร่อยมากๆ มีกรดอะมิโนตั้ง 9 ชนิด โอ้ สุดยอดจริงๆ เหมือนได้กินช็อกโกแลตไปด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ หมดแล้วครับ ก็ถือว่าอร่อยมากๆเลยครับ แถมมีประโยชน์ด้วยนะครับ สุดยอดจริงๆ